เขามา
ใช่
ก็ถึงมาเห็นเขาได้ พี่ไม่ต้องดูอะไรพี่ดูอาจารย์อิฐวัดจุฬาเพราะเนื่องอ่ะท่านเก่งจะตายเรื่องท้าวเวสสุวรรณท่าน
ใช่
ย่อยที่ไหนเพราะเนื่องท่านเสกของก็มีแต่
เออ ใช่
เกจิระดับแนวหน้าแถวๆนี้เลย พออาจารย์อิฐขึ้นเป็นเจ้าวาดวัดจุฬาดังเป็นพลุแตกเลยทั่วประเทศคนรู้จักวัดจุฬากันหมดเลยอยู่ไหนอยู่ไหนก็มากันวัดจุฬา
อืม อืม ก็ท่าน
คือ
ปู่ท่านบอกแล้วไงว่าเดี๋ยวจะมาช่วย
บารมีไงพี่มันเกี่ยวกับบารมีของ
อ่าใช่ใช่
ของท่านด้วยอะไรเงี้ย
ลมเย็นมากครับท่านผู้ชมครับลมเย็นมากครับดูใบตองดูใบไม้ปลิวพลิ้วไสวครับ มาที่นี่บ้านอาจารย์ประกอบกิจ สิ่งหนึ่งที่มีประจประจำสิ่งหนึ่งที่มีประจำแล้วก็เป็นที่ยอดนิยมก็คือพระเครื่องพระ นะครับพระกุพระผงพระเหรียญนะครับเครื่องรางของขลังเยอะแยะมากมายนะครับ อาจารย์ก็ทำน่ารักมากเลยนะครับ นี่พระกุทั้งนั้นเลยพระพุทธนาคปกนะครับเออพระพิมพ์ปกโพ นะครับ พระปิดตาพระปิดตานะครับ เออพระสมเด็จหลวงปู่คำแสนนะครับวัดอะไรนะอาจารย์ วัดสวนดอกจังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหมครับลำพูนป่ะ นะครับแล้วก็มีหลวงพ่อกวยครับนี่ครับ พระศิวลีหลวงพ่อกลวยครับโฆสิตารามครับโอ้ยเมตตาศักดิ์สิทธิ์นี่หลวงพ่อกลวยครับปางลีลานี่พระกุอยุธยาครับ นี่ครับ นี่ครับพระเก่าพระเก่ากูเก่าเลยนะนี่ม้าเรือดินกูเก่านะครับ อย่างนี้เลยครับ หลวงพ่อปานครับ นะครับพิมพ์พิเศษเลยครับเล็กๆแบบนี้ครับ เก้าเก่าเก้าเก่าครับขี่นกครับผม แล้วก็ยังมีสาลิกาสาลิกาหลวงพ่ออะไรครับ สาลิกาหลวงพ่อสูงนะครับแหมนี่เลี่ยมแบบนี้นะครับ มาให้ผู้ชมเพื่อนๆสมาชิกได้ชมกันนะครับขั้นเวลาที่อาจารย์กำลังทำเมนูอาหารอยู่ นะครับผัดผักแล้วก็ไข่เจียวยอดนิยมครับนี่ ก้าวเก่านะครับผัดผักแล้วก็ไข่เจียวยอดนิยมครับนี่ ก้าวเก่านะครับนี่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 ครับแม่งดงามมากๆถ้าใครชื่นชอบนะครับธรรมชาติดีๆชื่นชอบการสนทนาพาทีอย่างเป็นกันเองชื่นชอบ เมนูอาหารกาแฟ black coffee หรือจะเป็นคาปูชิโน่ นะครับก็มาที่นี่หรือชอบพระเครื่อง พระผงพระบูชาพระกุต่างๆนะครับมาสนทนามาคุยกันได้กับอาจารย์ประกอบกิจ นี่เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น จริงๆแล้วมีเยอะมากมีเยอะมากนะครับ เพราะว่าย้อนไปเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนอาจารย์ก็เป็นมือหนึ่งของ งานกฐินผ้าป่าวัดไหนเราก็ไปครับ งานกฐินผ้าป่าวัดไหนเราก็ไปวัดไหนเราก็ทำบุญครับ แถบอยุธยาสระบุรีลพบุรี ทั่วประเทศแหละครับอาจารย์ไปทั่วเลยนะครับแล้วก็เป็นเจ้าภาพครั้งหนึ่งก็เป็นร้อยซองครับมาฝากคนนั้นคนนี้ร่วมทำบุญก่อนร่วมทำบุญกันนะครับ ต้องบอกทุกท่านว่าเมื่อก่อนนี้พระผงหรือพระต่างๆเหรียญต่างๆนั้นเช่าบูชากันยังไม่ได้แพง หรือว่าเหมือนปัจจุบันนะครับทำบุญพระป่ากฐินนี่ก็ซองละตามศรัทธากรรมการ หนึ่งร้อยบาท บางซองตามกำลังศรัทธาอาจจะยี่สิบ สามสิบบาทสี่สิบบาทก็ได้พระเป็นสิริมงคลปกปักรักษาคุ้มครองชีวิตมาปัจจุบันวันนี้ผ่านไป ยี่สิบสามสิบ ปี ทำให้เช่าหากันในราคาที่สูงขึ้นนะครับ แต่ผมไม่ได้มายุยงให้ขายพระกันนะครับตามสบายนะครับ รายการทั่วไทยไปกับบีแอสก็ไม่ได้ขายพระนะครับ ตรงข้ามนะครับนำพระไปทำบุญไปถวายวัดนะครับร่วมกับอาจารย์ประกอบกิจเนี่ยกันอย่าง มีความสุขนะครับก็ฝากไว้เป็นสิริมงคลด้วยกันนะครับคิดว่าคาดว่าอาจจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถูกใจกดแชร์กดไลค์เป็นความสุขด้วยกันนะครับบิ๊กแอ๊ดก็จะนำเสนอเรื่องราวข่าวดีเรื่องราวธรรมะเรื่องราวต่างๆชมแล้วมีรอยยิ้มนะครับฝากไว้ฝากไว้มีความสุขด้วยกันกับ พระเครื่องหายากมีเป็นสิริมงคลที่สุด นะครับที่นี่บ้านดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีกับอาจารย์ประกอบกิจ คนดังใจดีเสมอมาครับ